Muniplus รีวิวมดลูกมาแล้ว วันนี้เราอยู่กับพี่ต่ายผู้ป่วยตัวจริงนะ เดี๋ยวเรามาถามกันว่าพี่ต่ายเนี่ยเป็นส่วนไหนบ้าง
ก็มีทั้งหมด 3 ส่วนนะคะ ส่วนที่ 1 ก็คือซีสต์ที่รักแร้สองข้างเลยนะคะ แล้วก็มีช็อกโกแลตซีสต์ด้วย 3 เซนแล้วก็มีมดลูกโตเนื่องจากเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ค่ะ
วันนี้เราเอารีวิวเกี่ยวกับมดลูกโตมาฝากมดลูกโตเป็นไงบ้างพี่
ก็คือนี่นะคะนี่คือผลอัลตราซาวด์นะคะของต่ายเลยจริง ๆนะคะ มีชื่อของต่ายนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเขาจะบอกปริมาณที่มันโตนะคะ ก็คือ
ขนาด
ขนาดที่โตนะคะก็คือ 11.52 เซนค่ะ
แล้วตอนนี้ทานไปแล้วกี่กระปุก
ทั้งหมด 6 กระปุกค่ะ
6 กระปุกทำไมถึงทานต่อเนื่องถึง6กระปุกอะพี่
เพราะว่าตั้งแต่กระปุกแรกนะคะ ก็คือเห็นผลค่ะภายใน 2 สัปดาห์แรกนะคะ ก็คือจำนวนปริมาณประจำเดือนที่ออกมาผิดปกติเนี่ยมันลดน้อยลงจนกระทั่งหยุดในที่สุดค่ะ
แล้วตอนนี้ครบ6กระปุกแล้วข่าวดีเป็นไงมั่ง
ข่าวดีนี่เลยค่ะนะคะ นี่คือมีสิ่งนี้นะคะ หลุดออกมาขออนุญาตเป็นขาวดำนะคะ ก็มีสิ่งนี้นะคะ หลุดออกมาจากช่องทางปกตินะคะ นะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะ ซึ่งขนาดนะคะเมื่อเอาไม้บรรทัดวางทาบนะคะ ก็จะเท่ากับขนาดที่มดลูกโตเลยก็คือ 11 เซนค่ะ
มีอะไรฝากถึงคนที่กำลังเป็นอยู่ไหมว่าควรดูแลแล้วก็ฟื้นฟูยังไงบ้าง
อยากจะบอกว่าอาหารเสริมนะคะก็คือมันก็ดีค่ะ แต่ว่าเราอย่าฝากความหวังไว้กับตรงนี้ 100% นะคะ เราจะต้องเชื่อฟังคุณหมอด้วยนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือปรับพฤติกรรมของเราด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกินหรือว่าการออกกำลังกายนะคะ การนอนด้วยค่ะ
ก็ยังไงขอบคุณพี่ต่ายมากๆเลยแล้วใครที่มีอาการแบบนี้เนี่ยสามารถทักมาปรึกษาได้ว่าเป็นซีสต์รังไข่ซีสต์ช็อกโกแลตหรือว่าเป็นเกี่ยวกับมดลูกตกขาวเนี่ยต้องดูแลฟื้นฟูยังไงหรือว่าทานตัวนี้ยังไงเดี๋ยวทักแชทด้านล่างได้เลยทุกคน
ได้เลยนะคะ อยากให้ทุกคนมีข่าวดีค่ะ